เรียนคณะกรรมการในการขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ข้าพเจ้านางสาวนฤมลแจ้งกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหน้าต่างในจงเรียนอุปถัมภ์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ภาระงานในด้านการบริหารและอำนวยการต่างๆของโรงเรียน ให้เป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามนโยบายของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 และกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวิสัยทัศน์ในการบริหารสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนดีมีคุณภาพ เสริมสร้างวิชาการ สู่สังคมแห่งความสุข มีกลยุทธ์ในการพัฒนางาน 4 กลยุทธ์ด้วยกัน กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารการจัดการ ตามแนวทางการกระจายอำนาจ การศึกษา การยึดหลักธรรมาภิบาลที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพ กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งระบบ กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ในศตวรรษที่ 21 และกลยุทธ์ที่ 4 เพิ่มโอกาสและความสามารถทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน การบริหารงานโดยรูปแบบ CDPRE ในการเสริมสร้างพลังอำนาจครูเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพสถานศึกษาดังนี้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การวางแผนในการดำเนินกิจกรรมภายในสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ การส่งเสริมสุขภาวะทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้กับผู้เรียน ในการดำเนินกิจกรรมภายในสถานศึกษา ส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการ โดยการจัดกิจกรรม NTN Academic Award ประกอบไปด้วยกิจกรรมการคัดลายมือ คิดเลขเร็ว เปิดดิกชันนารี และตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งพัฒนาทักษะทางด้านวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และวิทยาศาสตร์ โดยมีโรงเรียนภายในเขตพื้นที่เข้าร่วม 25 โรงเรียนด้วยกัน การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต ในการพัฒนากิจกรรมบริษัทสร้างการดี โดยนำผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรออกร้านในงานต่างๆ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ 5 ประการด้วยกัน ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และจิตสาธารณะ การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการเรียนให้กับนักเรียน ตามโครงการ Zero Dropout ตามน้องกลับมาเรียน และการจัดการศึกษา 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ โดยใช้รูปแบบ Assist มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน และเป็นต้นแบบในระดับเขตพื้นที่การศึกษา การส่งเสริมในเรื่องการแข่งขันกีฬาและกีฬานักเรียน จนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกีฬา 9 รายการด้วยกัน อีกทั้งนักเรียนยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันกีฬาฟุตซอล การส่งเสริมในด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยนำนักเรียนตักบาตรในวันธรรมสวนะ เวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา ส่งผลให้มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในปีการศึกษา 2566 ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 96.78 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในปีการศึกษา 2567 ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 100 ในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยการโคชชิ่งร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ได้ 100 คะแนนเต็ม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ NT คณิตศาสตร์ได้ 100 คะแนนเต็ม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ปีการศึกษา 2567 ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET สูงกว่าทุกรายวิชา นักเรียนได้ 100 คะแนนเต็มในรายวิชาคณิตศาสตร์ ได้รับการยกย่องเชิดชูจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 ทั้งตัวครูผู้สอน นักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา และสถานศึกษา อีกทั้งโรงเรียนวัดหน้าต่างในจงเห็งอุปถัมภ์ได้รับการให้เป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอำเภอบางไทร โดยเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน จนมีคณะผู้บริหารอำเภอบางกรวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 มาศึกษาดูงาน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนเป็นตัวแทนในการจัดนิทรรศการ Open House เพื่อต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล ณ คณะและคณะ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ในปีการศึกษา 2566 ในส่วนของการพัฒนาครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านทักษะทางวิชาการ การสื่อสาร ความรู้ทางเทคโนโลยีดิจิทัล และนำความรู้ที่ได้รับนั้นมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การสนับสนุนให้ครูมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 1 คน ในปีการศึกษา 2566 และจำนวน 2 คน ในปีการศึกษา 2567 ครูร้อยละ 33.33 ได้รับรางวัลครูดี จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือสกสค ครูร้อยละ 83.33 ได้รับรางวัลครูผู้จัดการเรียนการสอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาสังคมศึกษาศาสนา วัฒนธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ครูร้อยละร้อยได้รับรางวัลครูผู้จัดการเรียนการสอนระดับดีเด่น ระดับอำเภอ ในศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอำเภอบางไทร และได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอบางไทรเป็นผู้มอบรางวัล การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนได้รับสถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2567 รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลต้นแบบการจัดการเรียนการสอน ด้านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต โดยใช้แพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่น การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม อีกทั้งโรงเรียนยังมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในรูปแบบออนไลน์ระดับ AA ในการพัฒนาขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและตนเองต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตตรวจราชการ ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก ประจำปี 2567 รางวัลคุรุสภาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม สถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลาง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่ ประจำปี 2567 รางวัลผู้บริหารดีจากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปี 2567 รางวัลผู้บริหารดีระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลผู้บริหารดีเด่น ระดับอำเภอ เนื่องในงานวันครู ประจำปีการศึกษา 2562 ถึงปี 2567 รางวัลผู้บริหารได้รับรางวัลจากส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู ในเรื่องของรูปแบบเกียรติบัตรและเข็มรางวัล คนดีศรีสกสคอยุธยา ประจำปี 2565 ในด้านการบริหารหน่วยงานทางการศึกษา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศ รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจากโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ผลการดำเนินงานในภาพรวมของสถานศึกษานั้น มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ก็จะมีภาพการประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมของสถานศึกษา ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ขอขอบพระคุณค่ะ